สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภักดิ์ภาผลค่ะ
ผมนายไทยเทพธนง
วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่
บริษัทกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่งสำนักงานภูมิภาคอุบลราชธานี หน่วยงานนี้ให้บริการสินเชื่อธุรกิจ
หน่วยงานนี้นะคะ จะมีตำแหน่งงานอยู่หลายตำแหน่งด้วยกันนะคะ
ตำแหน่งงานที่น่าสนใจอีกตำแหน่งงานก็คือตำแหน่งด้านการวิเคราะห์สินเชื่อ
จะน่าสนใจยังไงนั้นตามไปดูเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุปราณีมั่งมีนะคะ ปัจจุบันตำแหน่งอยู่หัวหน้าส่วนวิเคราะห์สินเชื่อของบริษัทกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่งค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธีรรัตน์อิสรีครับตำแหน่งเป็นหัวหน้าส่วนวิเคราะห์เหมือนกันครับ
จะทำงานตำแหน่งนี้ต้องมีอะไรบ้างคะ
สำหรับการสมัครก็เข้ามา มันก็มีหลายช่องทางก็ตามทุกวันนี้ก็คือสมัครทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า walk in เข้ามาสมัครที่บริษัทก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนวุฒิการศึกษาก็ขั้นต่ำก็ปริญญาตรีแล้วฮะส่วนสายงานสายการศึกษาก็บริหารธุรกิจบัณฑิต
ที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ก็คือบริหารส่วนใหญ่ถ้าถ้าณตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นการเงินการบัญชีหรือเศรษฐศาสตร์คือถ้าในในในบริหารเราก็เห็นว่ามันก็เรียนหลายวิชามันก็จะมีบัญชีอยู่แล้วในแต่ละตัวอย่างการตลาดเองอะไรเองอย่างเงี้ยมันก็จะมีเครือข่ายที่มันเกี่ยวก็ก็น่าจะพอรับได้เดี๋ยวนี้
อืม
อืมก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้นะการตลาดหรืออะไรเงี้ยแล้วที่บริหาร
แต่ แต่จริงแต่จริงถ้าจะให้ดีสุดจริงๆของสายวิเคราะห์จริงๆก็คือ
การเงิน
การเงินนั่นแหละ
อืม
อืมเพราะมันจะตรงสุด
สามารถสมัครงานได้ที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางการเริ่มสมัครก็คือมันก็คือทางเว็บไซต์เว็บสมัครงานทั่วไป
อืม
แล้วก็ตามเว็บบริษัท แล้วก็ walk in เข้ามาสอบถามภายใน
มันเหมือนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าอย่างถ้าอย่างสาขาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะต้อง walk in เข้ามาที่สาขา แล้วก็สัมภาษณ์กับผู้จัดการแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นสำนักงานใหญ่
อืม
หลายๆคนก็อาจจะไปสำนักที่สัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่เลยหรือแต่ละคนก็สมัครเข้ามาในเว็บไซต์ของบริษัทอย่างเงี้ยมันแล้วแต่แล้วแต่โอกาสมากกว่าว่าเขา จะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้นั้นกระบวนการจริงก็คือนั่นแหละมีสัมภาษณ์แล้วก็สอบข้อเขียนก็คือทั้งผ่านต้องผ่านทั้งสัมภาษณ์และข้อเขียน
อืม
ลักษณะงานที่ทำต้องรับผิดชอบและมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างคะ
วิเคราะห์สินเชื่อเนี่ยก็คือดูคุณภาพลูกค้าว่าเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทต้องการหรือเปล่ามีความสามารถในการชำระหนี้ ตามที่บริษัทต้องการ
ครับลูกลูกค้านี้เราหาเองหรือว่ามาจากไหน
ก็คือถ้าวิเคราะห์มันก็คือการรับ refer ลูกค้าต่อมาจากทาง marketing อยู่แล้ว ก็คือ marketing เป็นผู้เก็บรวบรวมเอกสาร ทุกอย่างจากลูกค้า
ก็แบงค์ทางแบงค์ด้วยไหมครับทาง
ไม่ก็คืออย่างนี้ก็คือแบงก์ส่งแค่รายชื่อลูกค้ามาส่วนผู้ที่ไปติดต่อหาลูกค้าโทรติดต่อขอเอกสารทุกอย่างก็คือ marketing พอเอกสารครบก็คือ
คือ
marketing ส่งเรื่องมาให้วิเคราะห์ดูต่อ
ครับ
อ่า
เอกสารที่ใช้ในการขออนุมัติสินเชื่อมีอะไรบ้างคะ
ก็
หลัก
มันก็มันก็ต้องถ้าหลังก็ต้องแยกเป็นสองกรณีก็คือกรณีบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล
ครับ
อ่าถ้าบุคคลธรรมดาก็มันก็เอกสาร basic ทั่วไปก็คือบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
อืม
กรณีสมรสก็มีทะเบียนสมรสบัตรประชาชนคู่สมรส กรณีมีการเปลี่ยนชื่อก็เอกสารการเปลี่ยนชื่อทั้งหลายใบทะเบียนพาณิชย์ที่แสดงหลักฐานการว่าคุณทำธุรกิจจริง statement ที่คุณใช้ในการเดินบัญชีในการทำธุรกิจ แล้วก็พวกตัวอย่างบิลอื่นๆอะไรเงี้ยที่ที่เพื่อเอามาดูเพื่อเพื่อมาทั้งหมดที่นี้คือเอามาตรวจสอบว่าลูกค้าทำธุรกิจประเภทนี้จริง อืม คือบางทีตัวเลขใน statement มันก็แต่งกันได้บางทีก็ต้องอาศัยเอกสารอื่นประกอบเมื่อเราดูข้อมูลอื่นแล้วมัน มันไม่สอดคล้องกันอะไรเงี้ยดูแล้วไม่น่าเชื่อถือว่า ลูกค้าบอกว่าทำธุรกิจนี้แต่รายได้ที่เดิน statement เป็นแบบนี้เออใช่วันนี้ บางรายอาจจะต้องขอบิลมาดูอะไรเงี้ยอ่า
ครับ ก็ต้องใช้ข้อมูลหลายทาง
อ่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็เพิ่มเติมพวกงบการเงิน
อืม
อ่าปกติทั่วไปก็คืองบการเงินอย่างน้อยย้อนหลังสามปีภพสามศูนย์หนังสือรับรอง
เอกสารทางภาษี
อ่า
แล้วอำนาจอนุมัติของเราเป็นอำนาจอนุมัติเริ่มต้นจนแล้วก็จะส่งต่อ ให้ผู้มี
ไม่อำนาจอนุมัติคือรวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วเอออย่างอำนาจอนุมัติที่นี่มันก็แบ่งเป็นห้าระดับ ก็คือหนึ่งคณะกรรมการสินเชื่อระดับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า
ขึ้นอยู่กับวงเงิน
ขึ้นอยู่กับวงเงินสินเชื่อที่เราขออนุมัติ
แล้วก็
ตำแหน่งในสายงานที่ทำ เริ่มต้นจากตำแหน่งไหนคะ
จริงๆมันก็ มันก็คือเข้ามามันเหมือนกันทุกตำแหน่งก็คือมันเป็นระดับพนักงานคือเจ้าหน้าที่
มันก็คือเข้ามามันเหมือนกัน คือมันเป็นระดับพนักงานก็คือเจ้าหน้าที่
แล้วก็มาขึ้นต่อมาก็เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส
แล้วก็มาขึ้นต่อมาก็เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส
เป็นหัวหน้าส่วน
เป็นหัวหน้าส่วน
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการขึ้นไปแล้วก็
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการขึ้นไปแล้วก็
จะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่าย
เป็นรองผู้อำนวยการฝ่าย
แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่าย
แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่าย
รองกรรมการผู้จัดการแล้วก็กรรมการผู้จัดการ
รองกรรมการผู้จัดการแล้วก็กรรมการผู้จัดการ
คือแม็กแม็กสูงสุดจะอยู่ที่
คือแม็กแม็กสูงสุดจะอยู่ที่มันก็คือ
มันก็คือ เอ็มดี อยู่แล้ว
เอ็ม ดี
แล้วเรื่องเงินเดือนและค่าตอบแทนล่ะคะ
ก็เงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรีนะมันก็คือเหรียญมาตรฐานก็คือประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าแล้วก็ พวกโบนัสสวัสดิการนี้ก็ทางบริษัทก็มีให้ใช่ไหมครับ
ก็ตามนโยบายบริษัท
ผลกำไรของบริษัท
รางวัลไหนบ้างที่ได้รับจากองค์กร
โบนัส
พอดีเพิ่งเข้ามาไม่ต้องถามว่ารางวัลแต่ละคนคืออะไรไงมอต้องถามว่าแต่ละคนเนี่ยคำว่ารางวัลของเขามันก็ไม่เหมือนกันนะอ่าแต่ถ้าเป็นอย่างพี่ก็อาจจะ การยอมรับ อืมการได้รับการยอมรับการเติบโตในหน้าที่ของเรา อ่าผลงานที่เราออกมาเมื่อสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เติบโตในงานที่เราอยู่
ข้อดีข้อเสียของอาชีพนี้มีอะไรบ้างคะ
ข้อดีเหรอ เอาเอานี้เป็นอาจจะเป็นความเห็นสำหรับพี่นะที่ที่อยู่สายวิเคราะห์มานานเนี่ยก็เพราะว่า
ครับ
พี่เป็นคนไม่ชอบไปพบปะไม่ชอบไม่ชอบไปคุยกับลูกค้านี่แหละ อ่าคือ จริงๆการที่อยู่ในแบงก์หรือพวกสถาบันการเงินทั้งหลายเนี่ยสายที่มันเติบโตดีที่สุดเร็วที่สุดคือสาย marketing เออแต่คราวนี้ด้วยนิสัยเราเรารู้ว่าเราไม่เหมาะกับการเป็น
นิสัย
marketing และสายวิเคราะห์มันก็เป็นสายสินเชื่อส่วนหนึ่งที่เป็นตัวหลักขององค์กรเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่เติบโตเท่า อืมข้อดีก็คือมันไม่ต้องไปพบปะลูกค้า อ่า
แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับนิสัยของคือต้องค้นค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองอ่ะชอบแบบไหนชอบวิเคราะห์หรือชอบ marketing คือสามารถคุยกับคนทุกคนได้หรือเปล่า
ใช่ อ่า อืม ใช่ ถ้าคุณชอบจอแจ๊ชอบออกไปพบปะลูกค้าชอบอะไรอยู่แล้วเนี้ยคือไปสาย
รับความกดดัน ไอ
marketing มันก็เติบโตเร็วกว่า อ่า
ใช่ แต่ข้อดีข้อดีของวิเคราะห์เหรอมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า อย่างน้อยเราก็ได้เจอธุรกิจหลายๆ part หลายๆแบบ อะไรอย่างเงี้ย ได้คิดได้ได้ค้นหา ได้พูดง่ายๆว่ามันเหมือนก็เหมือนใช้สมองตลอดเวลาว่า
ครับ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือสมองเราจะไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่อ่ะ
ต้องต้องถามตัวเราเองนั่นแหละว่าตัวตนเราต้องการอะไรอืม
อืม
แล้วข้อ จุดด้อยของงานนี้คิดว่าอะไรข้อเสีย
ถ้าแต่จริงๆนะก็ ในการเติบโตและผลตอบแทนข้างหลังนี่แหละคือมันสู้สาย
การเติบโต
marketing คือคุณอยู่วิเคราะห์มาสิบปีอาจจะไม่สู้
ใช่
marketing ที่ โดดเด่นมากแค่สามสองสามปีก็ได้ ผลตอบแทนมันเขาเลยไปไกลเยอะ
อืม
ในแง่ของสาย marketing คือ marketing ที่คุณทำได้จริง มันโตเร็วจริงได้เยอะจริง แต่อย่างวิเคราะห์เรื่องที่มันเป็นการ back office หลายคนดีขนาดไหน การเติบโตมันก็ไม่เกิน rate ของ ภาพรวมของบริษัทในปีนั้นๆอยู่แล้วที่เขากำหนดให้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ได้รับชมลักษณะงานและข้อดีข้อเสียของสายอาชีพด้านการวิเคราะห์สินเชื่อธุรกิจนี้แล้ว
Yeah.
ทางผู้จัดทำหวังว่า ข้อมูลเบื้องต้นจะสามารถใช้ในการตัดสินใจเพื่อเลือกอาชีพในการทำงานได้ ขอบคุณค่ะ
いつだって不器用で愛なんて信じない。永遠に続く愛を願うほど遠ざかる。二度と愛せない決めてたけど、君と出会えて全てが変わった。君さえいればどこだって行けるよ。素直にそう思え。君さえいればどこだって行けるよ。素直にそう思える。